ตัวใหญ่พร้อมครับเดี๋ยวผมเอาก่อนแล้วนี่ปลาคอตัวนี้มากินปลาดุกต่ออีกครับอุ้ยโหดครับ นี่พอขึ้นมา
ใส่บิ๊ก
เต็มรอบ ดักกบเลยครับว่าจะมาดักกบโอ้ปลาดุกใหญ่พี่น้องเอาเลยเนาะที่นี่ เดี๋ยวหาวิธีเอากันบิ๊กบิ๊กบิ๊ก บิ๊กเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อุ้ยปลาคอใหญ่พี่น้อง เอาหมกวันบนเลยครับพี่น้อง โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ย ครับ ใส่โอ้ยใหญ่เลยพี่ เอาดีดูพี่น้องดีดู แหงเนาะดูเบิ่งครับ
ไอช่อนครับผม
ยังดังตุบตับตุบตับอยู่ ปลาอะไรครับ เอา สวัสดีครับพี่พิงน้องพบกับหนุ่มจักรรัฐ พลัดถิ่นครับผม วันนี้ไก่จะค่ำแล้วครับผมพาพี่น้องหาไส้เบ็ดครับผมเดี๋ยวจะประทันครับผมวันนี้ก็มาหาเลาะอยู่เลาะกินแถวบ้านนี่ครับผมไปเบิ่งครับว่าคืนนี้จะได้บ่ครับเดี๋ยวไปใส่เบ็ดนะครับผมอาจจะไม่ได้ไทยตอนใส่เพราะว่า ตะเวนตกดินแล้วครับผม <laughs> รีบใส่ครับผมไปครับ ใส่เบ็ดพี่น้อง ใส่ยังท่านได้แล้วเลยครับ มีเสียงปลาดึงนะครับนี่นะครับ นะครับ อู้ ไปยังพี่น้อง อ๋อไอช่อนครับพี่น้อง ตัวใหญ่พร้อมครับเดี๋ยวผมเอาก่อนนะครับผม พี่น้อง ใส่ เกือบโลแล้วครับพี่น้อง แปลกนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกกินเหยื่อผมครับพี่น้อง แล้วนี่ปลาคอตัวนี้มากินปลาดุกต่ออีกครับอุ้ยโหดครับ นี่พอขึ้นมา ขายออกเลยครับนี่ครับเกือบหลุด อู้ นี่ครับใส่บิ๊กเลยครับ โอ้มันมากินปลาดุก <laughs> มากินปลาดุกน้อยปลาดุกน้อยกินเบ็ดครับพี่น้อง เอาหมาเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยว วันนี้มาใส่กลมใส่เอาใส่ปลาแล้วครับวันนี้ถุงใส่ครับ นะครับนี่ครับพี่น้องโอ้โห ใส่บิ๊ก เต็มรอบ ดักกบเลยครับว่าจะมาดักกบไป โอ้ โอ้ยมันใส่ท่านที่เสร็จเลยนะครับเนี่ย นี่ <laughs> ปลาดุกติดเบ็ดครับ มันกลืนปลาดุกไปทั้งโตเลยครับพี่นะครับเราเงียงมันติดปากมันครับเลยบรรลุพอดึงขึ้นโคก ปลาคอหลุดพอดีครับผม โอ้มัน ได้สองตัวครับหลังเดียวครับ <laughs> โอ้ยอด ได้ไอ้เข่งแม็กตัวหนึ่งครับผม นี่ครับ แต้มที่สามสองหลังได้สามแต้มครับ <laughs> ไปครับ น้อง ติดแล้วครับผม ยังไม่ทันได้กลับครับปลาเคาะ โอ้ยหลังแรก <laughs> ว่าจะกลับบ้าน ไปอีกตัวครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ก็พาพี่น้องมาหายาม ไอ้เบ็ดครับผมตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าแล้วครับผมไปเบิ่งครับว่ารอบแรกนี่จะเป็นยังไงครับผมไปครับหมานปะครับไปครับ ครับเบื้องหลังแรกครับ โอ้ยังอยู่คือเก่าครับผมพี่น้อง แต่ครับเดี๋ยวถ้ามีช็อตเด็ดยังไงเดี๋ยวหนุ่มจักรพรรดิพลัดถิ่นจะถ่ายให้เบิ่งนะครับผมจะได้บ่เสียเวลาครับผมครับ พี่น้อง เห็นปลาคอมันเล่นน้ำอยู่ทางน้ำไหลครับผม นี่ครับหนุ่มจักรพรรดิพลัดถิ่นก็เลยเบ็ดมาตกบังคับนี่ครับ โอ้หลุดซ้ำพี่น้อง เงียบๆครับพี่น้อง บ่ติดครับเหยื่อหล่อนครับ โดนตีขึ้นมาครับผม เหยื่อไปครับ มันมาใส่เหยื่อ นี่สิ เงียบหล่อน โอ้มีตัวพี่น้องเบิ่งบ่เนาะรอบนี้ นี่ก็ เงียบ หลังนี้ก็เงียบพี่น้อง ใส่ไปพี่น้อง ใส่ไป เงียบเหมือนกันพี่น้อง <laughs> โอ้ ปลาสมางรอบนี้พี่น้อง นี่ละ อันนี้ก็ เงียบครับ เงียบดีจังเลย หลังนี้ก็เงียบครับ เอ้านั่นแหละครับแต้มแรก ลักเขาน้อย แต้มแรก แหกมัน แต้มแรกแหกมันพี่น้อง หนูจะบ่มีแต้ม พี่น้อง แต้มที่สองมาแล้วครับ มันตายแล้วพี่น้อง โอ้ย ติดนะครับ เสียดายนะครับ ติดจนตายเลย โอ้โห หอยมากิน โอ้ ใส่กำลังงามเลยครับคุณนะครับ โอ้ ไปติดหลังจากที่ผมได้ปลาค่อใหญ่แน่นอนนะครับเนี่ย ครับ แต้มที่สอง แต้มที่สองตาย ครับผม นะครับ เก็บครับ ติดปลาช่อนแดดเดียวครับผม ครับ ลุ้นต่อครับ มาแล้วพี่น้อง แต้มที่สามครับ ปลายังครับ โอ้ ปลาดุกพี่น้อง โอ้ ปลาดุกใหญ่พี่น้อง เอาเลยเนาะที่นี่ เดี๋ยวหาวิธีเอากันครับ มาแล้วพี่น้อง ปลาดุกนะ ตัวบิ๊กเลยครับพี่น้อง โอ้ เอาไว้ ตัวเบ้อเริ่มพี่น้อง มาแล้วแต้มที่สามครับ ไปครับ ปลดครับ มา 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 แต้มที่สามพี่น้อง นะครับ ตัวบิ๊ก บิ๊ก บิ๊ก <laughs> บิ๊กเลยครับพี่น้อง เอา เกือบหลุด เสียวครับปลาดุกเนี่ยผม อุ้ย เรียบร้อยพี่น้อง แต้มที่สามครับ ลุ้นต่อครับ ครับ ยินเสียงปลาดิ้นครับพี่น้อง อยู่ว่าอยู่หลังใดเด้อ หลังนี้บ่ เฮ้ย หลังนี้บ่แม่นพี่น้อง พี่ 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 ปลายังน้อที่นี่ ยังไง อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวพี่น้อง นะครับ ปลายังน้อ อุ้ย ปลาค่อใหญ่พี่น้อง เอาครับ เอาครับ มาแล้วพี่น้อง ใส่บิ๊ก ใส่บิ๊ก อุ้ย หมาน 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 อู้ ตัวเดียวทั้งหัววันหมดเลยครับพี่น้อง โอ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ย โอ้โห ถังน้ำไหลพอดีครับ เฮ้ย โอ้โห พี่น้อง ส่ำแขนพี่น้องพุ่นนะครับ ปื๊ด หมาน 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 แต้มที่สี่ครับ ว้าว พี่น้องพุ่นนะครับ ตัวมันเริ่มเลยครับพุ่นนะครับ เยี่ย ครับ ใส่ โอ้ย ใหญ่เลยพี่น้อง เอา เอา ปลด โอ้ย เกือบหลุดพี่น้องเอ้ย น้อยเดียว นี่ครับ โอ้ กินทีแท้วะ เนี่ย กินดูพุงแก้ม โอ้ย ยังไหลอีหลีพี่น้อง เอา ใส่ของไว้ก่อน อู้ เต็มของเลยกับปลาดุกเมื่อกี้ พี่น้อง คุณนะพี่น้อง เห็นป่ะพี่น้อง เต็มของเลยครับ ปลาค่อใหญ่กับปลาดุก ดูนี่ นี่ปลาดุก โอ้ มัน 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 ไปครับ ลุ้นต่อครับ พี่น้อง ปลาค่อที่เห็นไปครับผมนี่ครับ ที่มันลอยอยู่เนี่ยครับ หมูเลยเอาเบ็ดมาวางใส่ไว้ซื่อๆ นี่ครับ นี่ครับ ติดได้ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ เอาจนได้ครับพี่น้อง โอ้ เล่นแต่หัววันเลยตัวนี้ มันลอยเล่นกวนเลยครับผมตัวนี้ เอาจนได้ครับผม ครับ แต้มที่อะไรนะครับ แต้มที่ 5 แล้วครับผม โอเคครับผม เอาจนได้ เอาจนได้ กินเล็กบ่ โอ้ กินเล็กอีกแล้วพี่น้อง ไป แต้ม 5 ครับผม ไปครับ ครับพี่น้อง ก็สรุปคืนนี้ก็คงได้นะครับ ห้าแต้มครับผมนะครับ หัวใหญ่เลยครับ ปลาค่อ ปลาดุกตัวใหญ่เลยครับผม ห้าแต้มครับผม ไปเบิ่งว่าอาจจะเป็นรอบเช้าเทื่อเดียวเลยครับผม รอบดึกอาจจะไม่ได้มาครับผม เพราะมันเยอะเบิดแล้วครับผม นี่ครับ แต่รวมกับตอนกลางเว็นอีกสี่แต้มก็เป็นเก้าแต้มแล้วครับมื้อนี้ครับ ไปรอลุ้น อาจจะเป็นตอนเช้าครับผม ลองเบิ่งกันครับพี่น้อง คันบ่ขี้คร้านครับ <laughs> สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่บิ๊กเลยครับผมนี่ครับ โอ้ย พี่ นี่ปลาดุกใหญ่ นี่ปลาค่อใหญ่ครับผม มีตัวโตใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งพุ่นนะครับ <laughs> ขนาดใหญ่เลยครับผม ส่วนใส่น้อยก็ใส่ตู้เย็นไว้ครับผม เยี่ยมไหมต้นกล้า
เยี่ยมครับ
เนี่ยเยี่ยมไหม
เยี่ยมครับ
นี่กองเชียร์ครับผม <laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ พี่ๆ น้องๆ ก็พบกับหนุ่มจักรรัตน์ พลัดถิ่นอีกเช่นเคยครับผม เช้านี้ครับผม กับมาลุ้นมายามนำกันครับผมว่ามื้อนี้เช้านี้จะมีแต้มให้บ่ครับ เมื่อคืนนี้ก็จัดไปแล้วเก้าแต้มครับผม เช้านี้จะมีแต้มให้หนุ่มจักรรัตน์ พลัดถิ่นบ่ครับผม กับมาลุ้นมายามนำกันครับผม นะครับ มันคือเก่าครับผม ยามเบ็ดคือเก่าครับผม ไปลุ้นครับ หลังแรกครับพี่น้อง มีแต้มบ่ ทรงสิเงียบครับผม โอ้ เงียบครับ โอ้ย เหยื่อหล่อนครับพี่น้อง ครับ ลุ้นต่อครับผม ทรงเงียบๆ ครับพี่น้อง <laughs> จะมีแต้มให้บ่น้อนี่ นะครับ เบิ่งครับ ลุ้นไปครับผม บรรยากาศยามเช้าครับผม นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้า โอ้ เงียบพี่น้อง ไปครับ คันมีลุ้นหรือว่าจั่งใด เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับผม จะได้บ่เสียเวลาครับผม โอ้ เบ็ดขาดพี่น้อง เพิ่งจะเบิ่ง โอ้ ยังติดเนาะเนี่ย เบ็ดขายไปเลยครับ เหลือแต่เสือก แต่ลุ้นต่อครับ อยู่ในรังครับพี่น้อง โอ้ เบ็ดคืองอสิพี่น้อง อยู่บ่ โอ้ คุณนะครับ โอ้ บ่อยู่ซ้ำพี่น้อง เบ็ดงอลงงงเลยครับ โอ้ เสียงแต่เมื่อคืนนะพี่น้อง โอ้ ปลดครับ เงียบเลยครับตอนเช้า ครับ เงียบเหงาพี่น้อง มันเงียบเหงา เช้านี้เงียบเหงา มันห้อยดึงครับพี่น้อง โอ้ โอ้ย เงียบครับ เซรอบกบเงียบแล้วครับผมพี่น้อง นะครับ โอ้ บ่ได้จักโตครับ ยังเต้นอยู่เด้อแหละครับ กบ บ่เข้ารอบ ไปลุ้นต่อครับ ครับ ได้ยินเสียงปลาตีครับ จักโดนบ่โดนครับพี่น้อง แม่นบ่ โอ้ กบเต้น เอ้า ปลาเข็งพี่น้อง <laughs> โอ้ แต้มแรกเช้านี้ครับผม ลุ้นต่อครับ ป๊าด เบ็ดคือจมขนาดนี้พี่น้อง อยู่ให้บ่พี่น้อง คุณนะครับ คุณนะครับ เบ็ดจมเลยครับ อู้ บ่อยู่ซ้ำพี่น้อง อู้ เสียดาย ลุ้นต่อครับ หลังนี้มีดึงพี่น้อง นะครับ นี่ครับจะเป็นปลาอย่างครับพี่น้อง นะครับ ไปลุ้นกันครับ ปลาอะไรครับ เอ้า ปลาดุกพี่น้อง เอามาแล้วครับแต้มที่สองครับ เอา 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 โอ้ใส่ไงอยู่พี่น้อง อ่ะแต้มที่สองของมื้อนี้ครับพี่น้อง ดีครับ ลุ้นต่อครับผม มีฮอยดึงพี่น้อง พี่น้อง ฮอยดึงอีหลี ดึงจึงหลุดไปแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ครับ โอ้ยตายซ้ำ โอ้เสียดายดิ นะครับลุ้นต่อครับ หลังนี้ก็ฮอยดึงพี่น้องบ่อยู่กันเลยมึงเนี่ย โอ้ ไปแล้วพี่น้อง ไปอยู่ครับ โอ้ยเสียดายดิ บ่ได้พยายามรอบดึกครับพี่น้อง <laughs> ไปครับเป็นรุ่นทั้งนั้นครับต่อครับ หลังนี้ ฮอยดึงพี่น้อง เอา เอา ดีดูพี่น้องดีดู แทงเนาะดูเบิ่งครับ ครับผม อีช่อนครับอีช่อนครับผม <laughs> ยังดังตุบตับตุบตับอยู่ เอาครับแต้มที่สามครับ นี่แต้มที่สี่ครับผม ครับลุ้นต่อครับ แต้มนี้มีฮอยดึงพี่น้อง นี่ครับ อยู่บ่อยู่เนาะ เงียบ โอ้บ่อยู่พี่น้อง โอ้ เสียดาย โอ้ โอ้เงียบเหงาเลยครับพี่น้องเช้านี้ บ่ได้แต้มเลย ได้อยู่สี่แต้มครับ เช้านี้ นี่ครับ คือติดปลาค่อใหญ่อยู่เนี่ยครับ เช้านี้เหงื่อร้อนครับพี่น้อง นี่ครับ สรุปได้สี่แต้มครับเช้านี้ครับผม ครับพี่น้อง สรุปเช้านี้ก็ใส่เบ็ด 32 หลังครับผม ได้เช้านี้ก็ได้ไป 4 แต้มครับผม ก็รวมกับเมื่อคืนก็ 9 แต้มก็เป็น 13 แต้มครับ สำหรับไอ้ทริปนี้ครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับผม ก็ <laughs> ถือว่าพอได้กินครับผม เมื่อคืนก็ได้จัดหนักไปเยอะครับ 9 แต้มครับผม อันเช้านี้ก็ได้มาอีก 4 แต้มก็โอเคครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผม รอเบิ่งครับว่าคลิปหน้านี้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะเฮ็ดคลิปหยังให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็รอติดตามรับชมนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบลาพี่ๆน้องนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ